ดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งความเจริญก้าวหน้าและความสำเร็จ โคจรได้ตำแหน่งมหาอุจ สุขสว่างเจิดจรัสที่สุดในรอบ สิบสอง ปี มาครั้งนี้วันที่ สอง ตุลาถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะคะ ย่อมส่งผลดีต่อทุกลัคนาราศีในเรื่องต่างๆกัน ลัคนาพิจิก ค้าขายดีกำไรเพียบ อยากไปต่างประเทศทำงานหรือเรียนต่อได้สมดังใจ สำหรับชาวลัคนาพิจิก ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณโดยตรงเลยนะคะ และยังเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ก็คืองานเสริมงานยิบงานย่อย งานที่คุณมี passion ทำด้วยใจรัก รวมถึงการเรียนการศึกษาทั้งในห้องเรียนนอกห้องเรียนคอร์สออนไลน์ต่างๆนะคะ โคจรเป็นมหาอุจ มีพลังสุดๆในเรือนสุภะ ก็คือต่างประเทศต่างชาติ เป้าหมายในระยะไกล จุดสำเร็จในชีวิตของคุณนั่นเอง เมื่อเป็นเช่นนี้ ชาวลัคนาพิจิกถึงเวลาปล่อยของแล้วนะคะ คุณที่เคยมีความฝันว่าอยากโกอินเตอร์ อยากทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติ Export Import หรือว่าอยากค้าขายดี มีกำไรในแบบที่คุณชอบ ในแบบที่เป็น passion ของคุณ วันนี้โอกาสมาถึงแล้ว ดาวพฤหัสบดีมาให้กำลังในเรือนสุภะ ความสำเร็จโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศโดยตรงเลยนะคะ หรือว่าใครที่ทำงานอยู่เมืองไทย แต่คุณต้องดีลกับชาวต่างชาติ ลูกค้าต่างชาติ มีเจ้านายเป็นคนต่างชาติ หรืออยู่ในบริษัทต่างประเทศ อันนี้ก็เกี่ยวหมดเลยนะ หรือว่าถ้าคุณทำคอนเทนต์เป็น influ คุณลองมองหา product ที่มีการนำเข้าเป็นแบรนด์ต่างประเทศ แล้วคุณก็ติดตะกร้าขายสินค้า คุณก็จะขายปังสุดๆกันเลยทีเดียวค่ะ หรือใครที่วางแผนอยากไปทำงานไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ คุณก็จะได้รับข่าวดีสมหวังดังใจค่ะ ก็ขอให้ชาวลัคนาพิจิกที่ได้รับชมคลิปนี้ คุณได้รู้จังหวะในดวงชะตาของคุณแล้ว วางแผนชีวิตเพื่อตักตวงกอบโกยโอกาสอันดีนี้ รับรองว่าคุณจะค้าขายดี ดวงเฮง ตัวคุณก็ปัง เป็นช่วงเวลาดีๆ เป็นส่วนผสมที่ลงตัวสุดๆเลยค่ะ แต่โอกาสดีๆที่คุณจะได้รับในครั้งนี้อาจจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเกิดของคุณ ว่าดาวพฤหัสบดีมีกำลังมากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งคุณจะทราบได้เนี่ย คุณจะต้องมาตรวจดวงชะตาส่วนบุคคลค่ะ ถ้าหากคุณชอบคอนเทนต์ในแนวนี้ ได้รู้ดวงชะตาล่วงหน้า เพื่อวางแผนชีวิต รู้จังหวะชีวิต ทั้งจากดวงดาว และจากดวงใจคุณเอง กดติดตามช่อง ดวงใจ บายอาจารย์นิสาไว้นะคะ แล้วคุณจะมีคำตอบค่ะ